เหลือเกิน คงกับเจ้าจากลมหมุนน้ำร้ายของดวงดาวและโรคติดเชื้อ
โอ้โอ้
โปรดให้ทานแก่คนที่น่าสงสารผู้ถูกปีศาจชั่วร้ายทรมาน นั่น ข้าจับมันได้แล้วนั่นแล้วก็นั่น
โอ้ ลูกสาวเขา ผลักดันให้เขาเป็นเช่นนี้ใช่ไหมโอ้เจ้า ไม่ได้เก็บสิ่งใดไว้เลยใช่ไหมเจ้าให้ลูกไปหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมโอ้
ไม่เขายังเก็บผ้าไว้ผืนหนึ่งไม่อย่างนั้นเราคงไม่กล้าออก
โอ้ โอ้ ขอให้เชื้อโรคที่เกิดกระจายในอากาศจงปรากฏแก่ลูกของเขา
โอ้ฝ่าบาทเขาหาไม่รู้ไม่ขอรับ
ตาย อัปยศ ไม่มีสิ่งใดกดข่มธรรมชาติมนุษย์ให้ตกต่ำได้ถึงเพียงนี้อีกแล้วนอกจากความอัปยศของลูกบุตรธิดาโอ้โอ้ใช่ใช่ เจ้าคือวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งใช่ไหมที่มีสภาพเช่นนี้โอ้โอ้โอ้ เป็นเลือดเป็นเนื้อให้กำเนิดลูกนกที่กินเลือดพ่อแม่ตัวเอง
ทีนี้ครบนั่งบนเนินพิภพ ศิวลึงตั้งบนฐานโยนี
เฮ้ยคืนหนาวอย่างนี้จะทำให้เราเป็นคนโง่ไม่ก็คนบ้า
ระวังปีศาจชั่วช้า เชื่อฟังพ่อแม่ของเจ้า รักษาถ้อยคำให้เป็นธรรม อย่าสบถ อย่าผิดคู่ครองของชายอื่น อย่าปล่อยให้ดวงใจแสนหวานของเจ้า ปรารถนาอาภรณ์อันโออา
เจ้าเคยเป็นอะไร
เคยเป็นข้ารับใช้ ผู้ทนงทั้งในหัวใจและความคิดอ่าน เคยม้วนผม เคยเก็บถุงมือไว้ในหมวกของข้า เคยสนองความปรารถนาในดวงใจของชู้รัก เคยประกอบกิจในความมืดมิดกับนาง เคยให้สัตย์สัญญาไว้มากมายขณะเอ่ยคำแต่ก็ผิดคำสัญญาเหล่านั้นต่อหน้าสวงสวรรค์อันงาม ลมหนาวยังคงพัดลอดพุ่มฮอธร มันส่งเสียงว่า สู้ มุนดอนนี
เจ้า
โดฟิน เจ้าหนูของข้า หยุดก่อน ให้มันเหยาะย่างผ่านไป
เจ้าสมควรอยู่ในหลุมฝัง ดีกว่ามาเผชิญความคลุ้มคลั่งของลมฟ้าด้วยร่างเปลือยเปล่าเช่นนี้ มนุษย์เรามีเท่านี้เอง เราสามคนเป็นของเจือปน เขาสิเป็นของแท้ มนุษย์ไร้ค่า ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์สองขาเปลือยเปล่า น่าเวทนา ไม่ต่างจากเจ้า ไม่ต่างจากข้า
เดี๋ยว
โอ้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 
โอ้น้องสงบใจไว้ความคืนน่าชังเช่นนี้ไม่เหมาะแก่การเล่นน้ำหรอกโอ๊ยประกายไฟดวง
โอ้